ยังช่วยกันอนุรักษ์ สักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการปกครองกันสักที่ครับ
เทศบาลเมืองพระประแดงได้จัดแถลงข่าวการจัดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
สถานีตำรวจภูธรพระประแดง ครับสำหรับ แล้วก็
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีสองพันห้า
ด้านรักษาความปลอดภัย รักษา
ก็พร้อมนะครับสถานที่จอดรถแล้วก็
ร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่
ในเรื่องของชรบแล้วก็
สิบสี่ถึง สิบหก ตุลาคมครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองพระประแดง
คุณไม่รู้คนดั้งเดิม
นางจิรพรวชิระเขื่อนขันธ์
<laughs> เราต้องพูดเรื่องการแข่งขันนะคะว่า
นายกเทศมนตรีเมืองพระประแดงพร้อมนายประเสริฐ
แล้วก็เป็นงานประเพณี
วชิระเขื่อนขันธ์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองพระประแดง
ประจำเรือแล้วก็สี อะไรด้านไหนจำนวนเรือที่เข้ามาแข่งเนี่ยเยอะไหม
ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
และเรือมาจากไหนเฉพาะในเขตพระประแดง
ร่วมแถลงข่าวกำหนดการจัดงานประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
เฉพาะในสมุทรปราการหรือว่ามีจังหวัดอื่นมาด้วย แล้วก็ผู้ชม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช
เยอะแค่ไหนอันเนี้ย ก็จะเป็นข้อมูลประกอบ
ที่
กุมารี ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นะครับก็เลยเราก็จะจัดในส่วนของสิบสองลำเนี่ยเป็นเป็นการแข่งขันเรือ
จะมีขึ้นระหว่างวันที่สิบสี่ถึงสิบหกตุลาคม
นะครับแต่เดิมเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนว่าแต่เดิมเนี่ยเราก็จัดเรือนอก
บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าอำเภอพระประแดง โดยวันดังกล่าวนอกจากจะมีการจัดงานแข่งขันเรือยาวแล้ว
เรามีเรื่องของเรือยาวเข้ามาแข่งขันเรือยาวสี่สิบงานลอยกระทงอะไรเนี่ยถ้าลอยกระทงจะเยอะมาก
ยังจัดให้มีการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ
แน่นเมืองเลย
แล้วก็การแข่งขันกีฬาตะกร้อลอดห่วง
ก็จัดงานได้ครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่น
การท่องเที่ยวก็จะมาจัดแถลงข่าวบางทีก็แถลงข่าว
ทางทางฝ่ายวัฒนธรรมก็มีความยินดีที่จะ
ที่สืบทอดมานานหลายปีให้คงอยู่สืบต่อไป
สนับสนุนช่วยงาน พี อาร์นะครับ
หลังจากว่างเว้นการแพร่ระบาดของโควิด
ไว้ก่อนนะครับ
สิบเก้า มา สอง ปี
มีบางน้ำผึ้ง
โดยในปีนี้ทางเทศบาลกำหนดแข่งขันเรือในประเภทเดี่ยว
ผม นายตรีพงศักดิ์ นายกธนพัฒน์สมัครเขตคะนอง
คือประเภทเรือมาด สิบสองฝีพาย
ก็ขอกล่าว
ภายใต้การรักษาความ
ในนาม
ที่เป็นศูนย์ฟิตเนสที่ผม
ปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรพระประแดง ตำรวจน้ำ กองทัพเรือและสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกว่าต้อง จะต้อง หางานก่อน
จดแล้วนะ ก็ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ ก็สวัสดี มีอะไรเพิ่มเติมก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ก็สวัสดีค่ะ เอ่อดิฉันจิรพรวชิระแข่งขันนายกเทศมนตรีเมืองพระประแดงนะคะ คือในปีนี้ทางเทศบาลเมืองพระประแดงได้มี เอ่อหลังจากว่างเว้นการจัดงานประเพณีแข่งเรือพระประแดงมาสองปี เนื่องจาก ติดสถานการณ์โควิด ปีนี้เราได้มีการจัดงานแข่งเรือ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวชาวพระประแดงแล้วก็ ใกล้เคียงให้มาร่วมงานประเพณีของเรา นะคะ คือทางเทศบาลเมืองพระประแดงได้ร่วมกับหน่วยงาน ทั้งจังหวัดสมุทรปราการ จัดงานขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากว่างเว้นจากสถานการณ์โควิด ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะมาร่วมงานณหน้าเมืองพระประแดงค่ะ ขอบคุณค่ะ